เสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร เสนอตอน หลวงปู่ดู่ แนะสุดยอดเคล็ดวิธี ตั้งจิตอธิษฐาน อ้างอิงจากโอวาทธรรมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ อริยสงฆ์แห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คนส่วนใหญ่ เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้ยศ ได้ตำแหน่งเป็นต้น แต่ที่จริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ทั้งง่าย ทั้งสั้น และครบวงจรเป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่ามาก หลวงปู่ดู่เคยสอนไว้ว่า เวลาทำบุญ ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศมีตำแหน่ง มีคนรักเมตตา ส่วนปราศจากความทุกข์ ก็ตัดสิ่งที่ไม่ดีหมดทุกอย่าง เช่น ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู เป็นต้น ที่สำคัญก็คือ การตั้งจิตอธิษฐาน ให้พบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยจริง แต่ไม่ดี เงินนั้นเราอาจจะเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนั้น ไปข่มเหงคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป แม้จะมีแต่ใครรักใคร่เมตตา แต่หากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่า ความดีนั้นมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้น เมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจน ก็จะใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็จะใช้ปัญญาทำงาน หายศตำแหน่งมาได้ไม่ยาก แม้เกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารักได้ ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญา ก็จะรู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์ ไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้น จึงเป็นผู้มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป นรกไม่ได้เยี่ยมเยือน ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาทำบุญครั้งใด ให้อธิษฐานง่ายๆก็ได้ เช่นว่า ขอให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ครับ สำหรับเสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตรในตอนนี้นะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออนุโมทนาบุญกับ กัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้สละเวลาส่วนตัว มาแสวงหาความรู้ที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต ผ่านการฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ณที่นี้ด้วยกันนะครับ สาธุอนุโมทามิ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ